สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนบอลทุกท่านวิเคราะห์บอลเด็ดประจำวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับไลป์ซิกแข่งเวลา สามนาฬิกา เจ้ากันมาด้วยสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง ในเกมเลกแรกบนแผ่นดินเยอรมัน คราวนี้นะคะยกมาเตะกันที่ เอดีฮาร์สเตเดียมกันบ้าง ต้องดูว่าบทสรุปจะจบลงอย่างไร ถึงแม้ว่าไลป์ซิกจะแกร่งอยู่มิใช่น้อยในช่วงหลัง แต่ถ้าเทียบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในชั่วโมงนี้ยังดูเป็นรองอยู่พอสมควรนะคะ เชื่อว่าเรือใบสีฟ้าน่าจะจัดการกับอาคันตุกะได้ชัวร์และจะยิงขาดสองประตูได้ด้วยนะคะ ชี้ชัดจัดเต็มนัดนี้แนะนำเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้รับทรัพย์และกินเต็มแน่นอนนะจ๊ะ